โอ้ไม่ยังคืออาแห้งเลย <laughs> ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม มารายงานตัวคือเก่าครับตานาย ห้วยราชกับปัญญาคำปันครับผม ตอดเสียด้วยกันครับปัญญาคำปันจ้ามเป็นมัดเป็นมัดเลยครับผม
รัสเซีย เบิ่งมาเบิ่งซะครับ
<laughs> เอาอีกแล้วอยู่วายากันชวนอีกแล้วครับผม พี่น้อง
โอ้หากินตอนเช้าเย็น
<laughs> ชวนมาหาอยู่หากินอีกครับนี่เบิ่งเอาครับผม มื้อนี้สิการสอนอีก เพิ่นบอกว่าน้ำมันหน่อยครับผมย่านป่าตายป่ามันหลายมันอังกันครับต้องเอาป่าออกมันยังสิสมดุล แม่นวะมือนั่นออกหน่อยพ้นน้ำเหมือนเนาะ
หน่อย
ออกทีละตัวเองครับบานนี้จะเอาออกถึงมาตอนไหนเอาเบิ้ลเลยครับผมพี่น้อง
เอาทุกอย่างมัน
<laughs> ถึงมาตอนไหนเอาเบิ้ลเลยได้บานนี้เด้อติดตามครับผมมา
เอาไปนั่นแล้วปลากระบุงปลาหลาย
แอกมา
มาแล้วครับพี่น้อง ไอ้มดหัวเราะจัง แต่ปันทำไมไม่โทรบอกผมมันจะไปกิน อะไร
ครับ ตั้งกล่องอยู่เลย เย็นนี่ตัวนี้มันเป็นตัวนี้เป็นตัวนี้กุ้งเหรอวะพี่น้อง เย็นอยู่พี่น้องว่ามันบ่เย็น น้ำจำได้นี่เลิกบ่นี่
อันนี้แหละ
โอ้ยหวานจิบ่เย็นพี่น้องเอ้ยปลาซิว ข่อยว่าได้กินปลาซิวแท้มื้อนี้ครับผม โอ้ย
เอาหมดครับพี่น้องวันนี้
โอ้ย
โอ้ปลาซิว
โอ้ยหนาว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 
โอ้ปลาซิวหลาย
ปลาซิวหลายขนาดเลยครับผมแต่ว่าตะกี้เขาบ่เขา
เอาทุกอย่าง
เคยก็ว่าจะลักเอาปลาไงกี่มาเอาอย่างปลาซิว
เอาหมด
เอาหมดนะครับผมพี่น้อง
มันพักบุ้งอยู่แล้วทีนี้
ปลายังเอาครับบานนี้
แม่นวะ ตัวนี้สักหน่อยนึงก็ออกไปหน่อย
ดึงออกไปข้างนอกตัวให้มันตึง
โอ้นี่โอ้
เปล่าอ่ะ
ได้แล้วซ่อน
นี่อันใดอยู่อันใดอยู่บอกว่าได้พี่น้อง
ทำอยู่นี่นี่เนาะ
เอาดึงขึ้นเอาดึงขึ้นกันเลย
ดูดิ
ลากมาลากมาให้มันบ่ให้มันอันนี้ผักบุ้งมันจะเปลี่ยนผักบุ้งเขาทิ่ม
เดี๋ ยวเอาเขาวิ่งออกก่อน
ฮะ เดี๋ยวอะไรลงไปก่อนค่อยๆยักตัว
ตัวนึง
ว้าขอตัวเดียวนี่
เดี๋ยว
ไหนว่าปลาดุกหลายแท้
มันได้อยู่
ผมว่าบ่คือเนาะ ปลาดุก ที่สิว่าได้กินมันบักซ่อมเลย พี่น้อง
มันต้องใส่แม่ประท่านเมา มันต้องเอารอยดอกหนึ่ง
ยังวันเมา
ฟ้า
บ่ว่าไปอีกแหละ <laughs> ป่าวันเมาวัน
เป็นไงล่ะ
ใส่
อ๋อกุอยู่นู่นเกี่ยวกับปิ่นด้วยนะเอานี่มานี่ เอานี่
เบิ่งก่อนนั่นเบิ่งก่อน
คนทั้งหมด ตับตำที่
งานกระสานเมื่อวานพี่น้องเอ้ยงานกระสานแต่ว่าน้ำน่ะเย็นขนาดครับผม เอ้ยเอา งานกระสานครับผมเอาลงต่ำ
มันต่ำก็ไปแล้วเนาะป่า
เอ้ยเย็นเย็นเย็น
ข้างล่าง ที่ขอติดคันเลย
คือเป็นแต่ตากี่ตัวมาหลายทำไม นักกี่ตัวไม่ได้บ่
มันตายยากเลย
อู้ป่ามันออกข้างขาง เอาแรงสัตว์
ขนาด โอ้ มาเลยหมุนมาเลย
เสียหรอก
เสีย
มันบ่ใช่ส่วนบ่เสียหรอก
เพราะว่า ยกตัวยังไงเลย
ไปอย่าง
เฮ้ย
ไปยังวะไปนิ่น
นี่ก็เอานี่ก็เอาแล้ว
มาเดี๋ยวเอาไว้ สร้างเอาเถอะ จังไหน ตกน้ำอีกแล้ว ไปยังอ่ะ
จัก กระโดด
นี่กระโดดไปยังไปนี่ก็กระโดดได้
ปลาดุกอยู่บ่โอ้ไม่ปลาดุกอยู่นู่น ปลาดุกไงปลาดุกไงอย่าลุกอย่าลุก
อีนี่
เออ
นี่ไงบ่บ้องเจ้า เฮ็ดจังไหนอยู่นี่โอ้ยรถเฮ็ด
ดึงขึ้นมาเลย
โอ้
สลักตัวไงแท้
ไปยัง
ลักสลัก
ยังปลาสลัด
ปกดี
ดอนแท้
ไม่ไงแท้
ปลากระดี แม่นอยู่บ่
ปลาที่เขา เชฟตำพริกนะ
แม่นอยู่บ่ นี่เนาะปลาดุก แทบจะเป็นปลาดุกเผือกครับแต่ว่าบ่แม่นครับอันนี้มันดอก เหลืองๆหุยๆขาวๆบ่แม่นเผือก
เดี๋ยวเอาถูกเทียน เอาเผือกก็ถูกเทียน
อันนี้คือหัวปลาไหลแท้ นี่ว่ามันหัวปลาไหลไป
เอาปลาดุกเผือกก็ถูกเทียนมาของหวย วันนี้ซื้อไปเลยพี่น้อง42
เออไม่หาบอกกันเจ้า บ่ถือมากมันสิง่ายเลย
นี่ปลานิ่มมาแท้ เอาไปกินหมดไปกระซัง
บ่เรียกแล้วครับเดี๋ยวนี้แต่กี้นี่โอ้ยเอาไว้โอ้ยเอาไว้ครับ โอ้ยปลาดุกโอ้ยโอ้ย ปากมือปากมือ
มองบ่ตบหัวหลุบหลัง
ตรงหัวไปรูปหลัง เป็นปลาดุกเกือบปลาดุกเผือกครับผมขาวจั๊ว
เอาจั่วพี่น้องอย่าถูกเทียนมาเด้อครับ
ครับผม จัดไป สอนนี้บ่เนี่ยสอนนี้บ่เนี่ย
ตอนนี้
สอนนี้กันบ่
พ่อกินเนาะ
เอาพี่น้องสอนนี้ก็สอนนี้ครับผมไป
เอาอีกเนาะเอาจนพ่อกิน
ไอ้ว่ากันเอ้ยกันนี่ไหนเอ้ยลุกเนี่ย หาพี่น้องมารุ่นบักคอใหญ่เฮามานี่ คือจิบ่หมานจะน้อยวัน บักคอยางเด้อ ต้องใช้เวลาจัก2 ชั่วโมง ดึกดักดึกดักเลย ว้า ไปแล้วครับผม โอ้ยทำไมว่ามันยังดึกๆครับผม โอ้ย ไงเสือกเด้อบางหัน ไหนมันก็เหลือปลาอีหยัง
โอ้ปลานิ่น
โอ้โหเห็นยังอ่ะ
ปลานิ่นตัวใหญ่
ตัวนี้หน่อยหนึ่ง บอกว่าไม่ได้ทำ
โอ้โหไม่ได้โดด
เฮ้ย ได้ปลานิ่นครับผมพี่น้อง บอกว่าได้เลย ตัวทำไหนฟ้ามือ
โอ้ใหญ่
ฮะ
ใหญ่
ใหญ่ยืนว่าเอาไว้เดี๋ยวจะไปเบิ้ง เดี๋ยวลากมาอีกรอบนึงก่อน โอ้หลายรอบแล้วนะครับ1 2 3 4รอบ5รอบ4รอบแล้วเด้อนี่ ติดตามครับผม เดี๋ยวจะลากกลับขึ้นมามันจะเป็นยังไงพี่น้องมา รุ่นพี่น้องรุ่นอีกกันนะโอ้หนาว มันเย็นครับ ตาเลยนะผมไม่ได้เสียเลยนะโอ้จะได้ เฮ้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ป่ามันหมดดิน ป่ามันหมดดินพี่น้องเอ้ย ลากกลับไปกลับมาอยู่นี่ เดี๋ยว ผมจะเอาแหด ผมมาหมักครับพี่น้อง สักมือหนึ่ง วานหมักไว้เลย หมักไว้จักชั่วโมง5 ชั่วโมง <laughs> ว่าขึ้นแค่มันหูไปครับ
ยังไงนะ คนอยากได้ปลาจนหาว่าตัวอีก
เนี่ยหาโน่นนี่เนาะ ยังไงขึ้นเลยไป
เอาขามาขึ้นกัน ขาข้างหลังเนี่ย โอ้โห
อีก
รุดแล้ววะ โอ้
โอ้ยตัวตะกันนี่เลย
ไม่ได้ตัว
นี่คำปั่นบอกว่า ได้ปลาดุกครับผม เบิ่งก่อนหาเพิ่นตัวเฮาครับผม โอ้ อีหลีวะ พี่น้อง
ปะดุก
ตัวนี้เลี้ยงเหลืองเหลืองครับผมนี่
พี่น้องมีโทรไปเที่ยวบ่ครับมาขอเลข
อย่าไปบอกของสั่นนะใครเจ้าจะหูเราไว้เจ้าของมักเล่นเลขนะ
มักอยู่แต่บ่ถูกสักเทีย ชื่อ
ไอ้ตัวนี้เหลืองก็ตัวที่แรกนะ
เหลือง
อันนี้เหลืองครับผมตัวที่แรกบ่ค่อยเหลืองออกขาวๆครับ
ขาว
เหลืองกว่า
ไม่เขียดน้ำ
ตัวซ้ำกันนี่ว่า เนาะ ซ้ำกันบ่เอาผมเบิ่งดู
ตัวนี้
เป๊ะครับผม
ตัวนี้ไง
โอ
เสือกตัว้เผือกเลย
ยเหลืองฮะ
เผือก
บ่แม่นเผือกมันต้องออกสีดอนๆตัวอันนี้มันสีเหลือง
อ๋อ
เอาลงไป
อ๋อ
พ่อให้ยังจับบ่ได้มันจะต้องเข้าโคกแล้วจับบ่ได้วะ
อ๋อ
<laughs> พี่น้องโอ้ยอยู่ ว่าปลาดุกสีเหลืองต่อบ่เจ็บ
เจ็บ
ปลาดุกเหลืองต่อบ่เจ็บ
ตัวนี้ตัวผู้ครับตัวนี้
ต่อบ่เจ็บ ตัวผู้ต่อบ่เจ็บ เอาพี่น้องครับผมนี่ ผลงานครับ
อันนี้มันทำแนวสองตัวนี่
โอ้ย เฮ็ดไปหลายอย่างเลยเนี่ยสิ
ไปนี่ได้แล้ว
ไหนครับผมกับข้าวแลง
โอ้กับข้าวแลง
พี่น้อง อายุปลาซิวอีกอยู่บ่เเอาปลาซิวอยู่บ่มันเจ็บมันโอ้เก็บเอาสมอ เอาไว้ใกล้กินเอาพ่อ
หอบไปให้ไกลกินดีกว่า
ห่อไปใกล้กินห่อไปใกล้กิน
ง่ายดี
เอาพี่น้องครับผมเพื่อจะห่อไปใกล้กินเดี๋ยวผมจะถือสายย่างน้ำก้นครับ
ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย
ตากสั้นดีๆเด้อ ติดตามครับผมไปเบิ่งผลงาน อยู่ข้างบนว่าได้ป่ายักตัวครับ ไปอีกแล้ว <laughs> อยู่ในน้ำง่วนเมื่อวานนี้ ไปครับผมพี่น้อง อาลาแล้วคุณ พี่น้องครับผม มื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดแนวกินให้เบิ่งนะครับ เพื่อนบอกว่าสอนปลาแล้วก็แบ่งกันไปกินครับนี่ ปลาดุกก็สิได้คนละตัวเนี่ยคิดว่า ปลานิ่นก็ตัวน้อยตัวใหญ่ก็แล้วแต่เพิ่นที่ให้ครับ เอาพี่น้องครับผม จบคลิปเลยครับ บ่ได้เฮ็ดแนวกินหรอกครับมื้อนี้ ไปฮอดแล้วเพิ่นก็สิไปหางัวเพิ่นครับ ผมก็สิขอตัวกลับบ้านครับเอาปลาเพียดกินบ่ได้ถ่ายพี่น้องมึงเด้อเฮ็ดแนวกินมื้อนี้ครับผมเอา โอ้คุณเพิ่นย่างไปฮอดแล้วครับ ครับผมพี่น้อง เพิ่นยังครับบันย่างฮอดเถียงหน้าแล้วครับเพิ่นเฝ้าสิไปไล่งัวเพิ่นครับงัวเพิ่นไปทางใดบุญนี่อยู่แต่ควายงัวบ่อยู่ครับติดตามครับตอนนี้หัวราชศิวะ ศรีแก้วครับผม มื้อนี้มา สอนป่าแบ่งกันกินซื่อๆครับบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม นี่ผมก็จิ ขอตัวกลับบ้านครับแต่คำปั่นเพิ่นก็จิไปหางัวเพิ่นกันจิกลับมาเฮ็ดแนวกินแรงครับติดตามครับ กลับบ้านแล้วครับผมสวัสดีครับผม ลองเผากระถือเอาที่บัตร